ก่อนอื่นอยากให้ทนายอั๋นเล่าที่มาที่ไปการไปช่วยเหลือป้าสงบสักหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงมายังไงแล้วป้ามาขอความช่วยเหลือติดต่อเรื่องอะไรบ้างคะ
คือเริ่มจากนะครับ มีการประสานงานมานะครับว่าคุณป้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก การที่นะครับจะมีผู้ซื้อเนี่ยนะครับจากการบังคับคดีซื้อทรัพย์จากการบังคับคดีก็คือเป็นที่นาแล้วก็ที่สวนของแก ในราคาที่ต่ำมากนะครับทำให้แกตกใจ ก็เหมือนกับจะไปร้องขอความเป็นธรรมในหน่วยงานราชการรวมทั้งสื่อสารมวลชนนะครับแล้วก็มีสื่อสารมวลชนนะครับมีนักข่าวมาติดต่อที่นะครับว่ามีคุณป้าเขาอยากขอความช่วยเหลือเราเห็นว่านะครับตรวจสอบในเบื้องต้นเห็นว่าแกน่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยได้ไปช่วยแกนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับเข้าไป นัดคุยพูดคุยกับทางบังคับคดีกับทางธกส.นะครับแล้วก็ตัวคุณป้าแล้วก็ตัวทนายนะครับก็เป็น4ฝ่ายในเบื้องต้นนะครับ
เรื่องเป็นไปเป็นมายังไงคะ ทำไมถึงไปโดนบังคับคดี
โอ้นะครับ คือเรื่องนี้ซับซ้อนมากนะครับเริ่มจากคุณป้านะครับไปค้ำประกันรถยนต์ให้กับ เพื่อนของหลาน นะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ทางคนซื้อรถเนี่ยนะครับเขาเสียชีวิตลง เมื่อเสียชีวิตลงเนี่ยนะครับด้วยความเข้าใจของคุณป้าด้วยความเข้าใจของญาติของฝ่ายของคนที่ซื้อรถนะครับเข้าใจว่าเมื่อมีการตายเกิดขึ้นรถคันนี้น่าจะเอาประกันนะครับ ในยอดเงินที่มัน cover กับตัวรถหมายความว่าถ้าคนซื้อรถเสียชีวิตลงประกันน่าจะรับผิดชอบในหนี้ในส่วนที่เหลือให้เข้าใจอย่างนั้นก็เป็นเหตุให้นะครับด้วยความเข้าใจผิดตรงนั้นทำให้ไม่ได้มีการผ่อนชำระในส่วนที่เหลือกระทั่งบริษัทลิสซิ่งเนี่ยนะครับไปฟ้องเป็นคดีแพ่งเรียกคืนรถ เรียกส่วนต่างค่าเสียหายต่างๆนะครับในชั้นของศาลเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่มีการไป ศาลนะครับไม่ได้สู้คดีในส่วนนั้นอาจจะไม่ได้ส่งหมายไม่ได้รับหมายอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าคุณป้าเองเนี่ยนะครับมีภูมิลำเนาอยู่ที่ ภาคใต้นะครับอยู่ที่ภาคใต้แล้วก็ในส่วนของบังคับในส่วนของ ทรัพย์สินเนี่ยนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์หรืออาจจะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่ทำให้ในส่วนของ ศาลเนี่ยนะครับในชั้นของศาลชั้นต้นที่บังคับ ฟ้องเอาส่วนต่างแล้วก็ฟ้องขอให้คืนรถเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นต่อสู้คดีกระทั่งนะครับในชั้นของบังคับคดีเขาจะมาบังคับทรัพย์สินของแก ก็เลยมีการมาตกลงกับบริษัทไฟแนนซ์นะครับในยอดที่หมายบังคับคดี 130,000 แต่ว่าคุยกันได้ที่ยอด 100,000 บาท พอ 100,000 บาทคุณป้านะครับก็ผ่อนไปเรื่อยไปนะครับกระทั่งเหลือ 30,000 บาท
ค่ะ
นะครับไอ้ 30,000 บาทเนี่ยนะครับแกก็มีสลิปมาโชว์ให้ทนายเห็นแล้วก็ในบางส่วนนะครับแกก็ยืนยันว่าเหลือเพียงแค่ประมาณ 30,000 บาทเศษๆแต่ว่าในสถานการณ์ของโควิดทำให้เกิดการส่งล่าช้าบ้างนะครับไม่ได้ผ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับกระทั่งบริษัทลิสซิ่งเนี่ยนะครับไฟแนนซ์เนี่ยเขามาบังคับคดีกับแก
ค่ะ
เป็นที่นา นะครับเป็นที่นา แล้วก็ที่สวน นะครับในยอดเงิน 130,000 บาทโดยไม่ได้หักในส่วนที่ชำระไว้ก่อนแล้วเนี่ยนะครับประมาณ 7-8 หมื่นแต
อืม
่บังคับในยอดในส่วนของยอดเต็ม ไม่ได้เอาการบังคับภายนอกมาหักออกในส่วนนี้นะครับ ทีนี้นะครับพอชั้นของการบังคับคดีแกมีที่นาที่สวนก็ถูกบังคับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือที่นาจำนวน9ไร่ นะครับ แต่ว่าคือมันซับซ้อนกว่านั้นก็คือว่าไอ้ที่นาตรงนั้นเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย แฟนของคุณป้า ไปกู้หนี้ยืมสินธกส.จำนวน 600,000 บาท คุณป้าเอาที่นานะครับผืนนี้ไปค้ำประกัน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคุณลุงเขาแก่แล้วนะครับธกส.ก็เลยบอกว่าเอาลูกชาย2คนนะครับมากู้แทนดีกว่า นะครับก็เป็นเหตุให้ลูกชาย2คนไปกู้หนี้ไปกู้ยืมนะครับเพื่อเอามาโปะหนี้ในส่วนของพ่อตกคนละ 300,000 บาท นะครับซึ่งจะเห็นว่านะครับเมื่อมีการชำระหนี้ในส่วนของคุณพ่อหมดแล้ว 600,000 บาทธกส.จะต้องคืนโฉนดให้กับคุณป้าในฐานะคนค้ำประกัน นะครับแต่ก็ปรากฏว่าโฉนดยังไม่ได้คืนยังไม่ปลดจำนองให้แกนะครับบริษัทไฟแนนซ์เขายึด ที่นา นะครับเขาก็นะครับบังคับคดีก็ไปขอเอาโฉนดจากธกส.นะครับก็ปรากฏว่าคนซื้อเนี่ยนะครับซื้อที่นาผืนนี้ในราคาเพียงแค่ 50,000 บาท แต่ว่าซื้อติดจำนองอีก 300,000 บาท คือมันงงว่าเอ้าธกส.เนี่ยนะครับ เป็นหนี้ธกส. 600,000 บาทแต่ทำไมนะครับแต่ทำไมถึงเป็นหนี้แต่ทำไมหนี้มันเหลือ 300,000 บาทธกส.ผิดพลาดส่วนไหนอะไรยังไง ผมไปถามนะครับไปถามลูกชายลูกชายบอกว่าใช้หนี้มา2 ปีแล้ว คือประเด็นแรกที่ผิดพลาดก็คือธกส.เนี่ยนะครับไม่ปลดจำนองให้แกไม่เอาโฉนดมาให้แกถือไว้
อืม
คือส่วนแรกนะครับ พอคนซื้อทรัพย์เนี่ยนะครับที่นาของแกในราคา 50,000 บาทจำเป็นจะต้องใช้หนี้ 300,000 บาทในส่วนจำนองด้วย แต่ว่านะครับผมมีการสอบถามไปยังคนซื้อซึ่งเป็นบริษัทนะครับซึ่งเก็งกำไรเนี่ยนะครับบริษัทเก็งกำไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ว่าตกลงแล้วเนี่ย คุณได้นำเงิน 300,000 บาทไปปลดจำนองไหมเพราะว่าธกส.เขาบอกว่าหนี้ของคุณลุงเป็นศูนย์แล้ว หมายความว่านะครับนาผืนนี้มันไม่มีการจำนอง คนซื้อตอบผมไม่ได้ ประเด็นที่สองก็คือว่าถ้าคนซื้อเนี่ยนะครับซื้อนาราคา9 ไร่ นะครับในราคาเพียงแค่ 50,000 บาท คุณเอาเงิน 300,000 บาทให้ธกสธกสไม่ บอกว่าไม่มีหนี้แล้วแสดงว่าคุณซื้อนาเพียงแค่ 50,000 บาทมันก็มีข้อพิรุธ แล้วว่าที่นา9 ไร่เนี่ยนะครับราคาเพียงแค่ 50,000 บาทมันก็นะครับมันก็ไม่ make sense แล้ว นะครับถามว่านาผืนนี้ ราคาเท่าไหร่ คุณป้าติดต่อไปยังบริษัทที่ซื้อ บริษัทที่ซื้อบอกว่าจะขายให้คุณป้าในราคา 900,000 บาท เฮ้ยคุณมีเจตนาที่ทุจริตที่มันชัดเจนเลยอะนะครับ นะครับ ถ้ามองมุมนั้นว่า คุณซื้อทรัพย์ในราคา 50,000 บาท แต่ว่าคุณจะมาขายคืนคุณขาย 900,000 บาท นะครับ ซึ่งมันก็ท้ายที่สุดมีการพูดคุยกันบริษัทธกสเนี่ยนะครับซึ่งมาอยู่ในร่วมวงประชุมก็ยังตอบไม่ได้ว่าท้ายที่สุดแล้วธกสยังเหลือหนี้คุณลุงยังเหลือหนี้อยู่ไหมนะครับกับธกสในส่วน 300,000 หรือไม่มีแล้วทำไมไม่ปลดจำนองก็ยังตอบไม่ได้แล้วทำไมบริษัทลิสซิ่งเนี่ยนะครับมาบังคับคดีกับคุณป้าในราคา 330,000 บาท ทำไมไม่บังคับแค่ 30,000 บาท
30,000
เพราะมีการใช้ ก็ตอบไม่ได้เพราะไฟในเพราะบริษัทนะครับลิสซิ่งไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยเมื่อวานนี้และทางบังคับคดีนะครับสาขานางรองเนี่ยนะครับเขาเป็นเพียงแค่ปลายทางต้นเรื่องอยู่ที่ท่าแซะ นะครับอยู่ที่ประจวบ ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ภาคใต้อะนะฮะเขาไม่ส่งข้อมูลส่วนนี้มาให้ มันก็เลยตอบกันไม่ได้แล้วท้ายที่สุดตอนนี้สถานการณ์เนี่ยคุณป้านะครับผมเอาแบบสรุปเลยก็คือว่าคุณป้าถูกบังคับ ขายนาบังคับคดีในการขายทอดตลาดเนี่ยราคานาของแกน่าจะประมาณเป็นล้าน น่าจะเป็นล้านนะครับตีว่า1 ล้านบาทแต่ถูกขายไปในราคา 50,000 บาทที่สวนของแกราคาประมาณ 300,000 บาทถูกขายไปแค่ 100,000 บาท นะครับ สรุปแล้วความเสียหายแกประมาณล้านกว่าบาทแต่ แลกกับหนี้เพียงแค่ 30,000 บาท ตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบนั้นนะครับ งงไหมนะครับ
นะ อืมมันมีอยู่สองฝั่งก็คือฝั่งหนึ่งก็คือไฟแนนซ์ซึ่งคุณป้าไปค้ำประกัน
ครับ
ให้กับเพื่อนของหลานซึ่งเสียชีวิต
อ่า
ในภายหลังใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคุณป้าก็คือจ่ายหนี้ในส่วนของเงินส่วนต่างมาในยอด100,000นี่ใช่ไหมคะจ่ายมาเหลือแค่ 30,000
ใช่ ตามจะเจ็บแค่ 30,000
อืมแต่คุณป้าขาดส่ง
แต่มาสะดุดในช่วงโควิด
อ๋อ ก็คือขาดส่ง
อ่า ครับ
ยอด30,000
ใช่ครับใช่
แล้วไฟแนนซ์ก็คือไปส่งเรื่องบังคับคดียึดทรัพย์เหรอคะ
เต็มเต็มที่130,000
อืมทำไมถึงไม่คิดที่ 30,000
เนี่ย ทำไมไม่คิดที่ 30,000 อาจจะมีการนะครับบริษัทไฟแนนซ์อาจจะผิดพลาดในส่วนนี้หรือไม่อย่างไรนะครับหรือมีการทุจริตหรือไม่โปร่งใสอะไรยังไงนี้อันนี้เราไม่ทราบเพราะบริษัทไฟแนนซ์ติดต่อไม่ได้เมื่อวานไม่ได้มาร่วมในการประชุมนะครับ
ค่ะแล้ว Finance กับ ที่นาอันนี้อยู่ที่เดียวกันไหมคะหรือว่าอยู่คนละจังหวัดกัน
ไฟแนนซ์อยู่ที่ภาคใต้นะครับแต่ที่นาอยู่ที่อำเภอนางรองทั้งหมดเลยในบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยนะครับที่นากับที่สวนเนี่ยนะครับ คือเขาต้องมายึดทรัพย์นะครับในที่ที่ทรัพย์ตั้งอยู่ซึ่งบ้านเกิดแกอยู่ที่นางรองที่บุรีรัมย์
อ๋อคุณป้าเป็นคนบุรีรัมย์
นะครับแกยังไม่ได้ขายทรัพย์สินไปอยู่ที่ใต้ใช่ครับแต่ว่าย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ภาคใต้นะครับ
อ่า อืม แล้วในส่วนของเอาทีละอันในส่วนของรถอะค่ะ ไฟแนนซ์รถตอนนี้รถก็คือไฟแนนซ์ก็คือยึดไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วตามข้อกฎหมาย
คือแล้วคือมันจบ
ในข้อกฎหมายคือผู้ซื้อเสียชีวิตส่วนต่างเนี่ยจะตกเป็นภาระหนี้ของคนค้ำเหรอคะทนายคะ
คืออย่างนี้นะครับมันเป็นได้ทั้งสองอย่างบางทีเนี่ยนะครับเขาค้ำในส่วนของยอดหนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะตายด้วยอุบัติเหตุหรือสาเหตุใดก็แล้วแต่ทำให้หนี้มันเป็นศูนย์ เอารถนะครับเหมือนกับว่าทายาทได้รถใช้ฟรีเพราะทำประกันไว้แล้วบริษัทไฟแนนซ์บังคับให้ทำประกันแต่บางกรณีนะครับมีการประกัน แค่อุบัติเหตุเท่านั้น ถึงจะรับผิดชอบถึงจะจ่ายเบี้ยประกันให้ แต่กรณีนี้นะครับไม่ได้เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเขาอาจจะอ้างไม่จ่าย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้อง มีการสอบถามหาข้อเท็จจริงซึ่งผมเองไม่ทราบไม่มีใครทราบในที่ประชุมเมื่อวานนี้ นะครับมันเลยตอบไม่ได้นี่คือประเด็นแรกเลยนะครับที่จะต้องพูดกัน ประเด็นที่สองก็คือว่า บริษัทนะครับไฟแนนซ์เนี่ยทำไมคุณมายอดคุณไม่ทำไมคุณมาเรียกนะครับยอดเต็มกับเขาทำไมไม่หักในส่วนที่เขาจ่ายออก นะครับแล้วธกส.ทำไม นะครับในเมื่อเขาจ่ายเอาลูกชาย มาค้ำมากู้ใหม่เพื่อโปะหนี้ของคุณพ่อแล้วทำไมธกส.ไม่คืนโฉนดให้คุณป้านี่ก็ไม่ทราบธกส.ไม่ทราบเพราะธกส.ที่มาเนี่ยนะครับก็คือธกส.สาขานางรองบุรีรัมย์แต่ว่าธกส.ต้นเรื่องอยู่ที่ภาคใต้ มันก็เลยทำให้ข้อสรุปยังไม่ได้นะครับแต่ว่าประเด็นหลักใหญ่ใจความอยู่ตรงนี้ตอนนี้นะครับอยู่ที่ บริษัทนะครับ อยู่ที่การบังคับคดีการซื้อขายทรัพย์สินทอดตลาดเนี่ยคนที่ซื้อไป นะครับคุณซื้อในราคา 50,000 บาท นะครับถ้าคุณจะเอาเงิน 30,000 บาทไปให้ธกส.ถ้าธกส.นะครับหนี้ในส่วนของคุณลุงที่คุณป้าเอาโฉนดไปค้ำไว้เนี่ยมันเป็นศูนย์แล้วเขาก็ไม่รับเงินจากคุณ 300,000 บาท ผมถามไปยังบริษัทที่ซื้อทรัพย์สินนาของคุณป้าเนี่ยว่าที่ตกลงคุณจ่ายราคา 50,000 นะครับที่บังคับคดีแล้วคุณได้ไปจ่าย 300,000 บาทเพื่อปลดจำนองที่ธกส.ไหมเขาตอบผมไม่ได้ นะครับ
ใน
ซึ่งครับ
เมื่อลูกชายของคุณลุงกับคุณป้าจ่าย
ครับ
ชำระหนี้ของธกสแล้วทำไมโฉนดถึงยังไม่ออกจากธกส
นี่คือประเด็นธกส.ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เป็นประเด็นที่สองที่ต้องสงสัยที่ต้องหาข้อเท็จจริงเหมือนกันธกส.ก็ตอบไม่ได้เพราะธกส.ที่มาคือธกส.สาขานางรองนะครับเขาบอกยังไม่มีข้อมูล นะครับ
กลายเป็นเรื่องนี้ก็คือผูกพันกันว่า ไฟแนนซ์เนี่ยมาบังคับ เอา มาบังคับยึดที่นาที่สวนของคุณป้าเพื่อจะชำระหนี้ที่คุณป้าค้าง
ครับ แล้วถามว่าทำไมมันถึงมีการบังคับ หลายทอดไปทำไมทั้งบังคับทั้งที่นาแล้วทำไมถึงบังคับทั้งที่สวน
อืม
ความจริงที่นาเนี่ยนะครับ
มูลค่ามันเกินหนี้
ถ้าสมมุติว่าซื้อกันในราคา ถูกต้องครับถ้าคือเฉพาะที่นามันก็เกินแล้วในราคาของตลาดในราคาที่เขาซื้อขายกันอย่างต่ำไร่ละแสนเนี่ยนะครับมัน9
อืม
ไร่มันก็น่าจะ900,000นะครับโอเคถ้าซื้อทรัพย์ในท้องตลาดมันอาจจะถูกกว่านั้นแต่ราคามันต่ำเกินไปถ้า
ค่ะ
350,000 มันก็ยังต่ำอยู่ นะครับ
อืม
มันก็ยังต่ำอยู่ถ้าสมมุติว่าจ่ายแค่ 50,000 เนี่ยนะครับยังไงเสียมันต่ำแล้วมันเกิดข้อพิรุธทำให้การซื้อทรัพย์นั้นนะครับอาจจะเป็นโมฆะหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าคุยกันแล้วไม่คุยกันวันที่12ไม่ได้ข้อสรุปเนี่ยนะครับผมจะช่วยคุณป้าในการดำเนินกระบวนการทางศาลคือยื่นคำร้องขอให้การซื้อทรัพย์ในส่วนที่นาที่สวนมันตกเป็นโมฆะเพราะราคาส่วนต่างมันเกินกันเกินไปนะครับน่าจะเกิดผลฉ้อฉลขึ้นน่าจะทำให้การซื้อทรัพย์ครั้งนี้มันไม่ชอบทำให้การซื้อทรัพย์เอามาเข้าสู่กระบวนการ
อืม ค่ะ
ใหม่ ซึ่งคุณป้านะครับก็ต้องบอกว่าแกก็แฟร์พอสมควรคุณป้าขอซื้อคืนในราคาให้กำไรคนซื้อ 20,000 บาท ไอ้ 30,000 บาท
ค่ะ
ในสำหรับที่นาคุณป้านะครับให้กำไรคนซื้อสวนในราคาเพิ่มอีก 20,000 บาทจากที่คุณซื้อไป
อืม
เขาซื้อสวนแสนหนึ่งคุณป้าจะให้เป็น 120,000เขาซื้อทรัพย์จากที่นา 50,000 บาทคุณป้าจะให้เป็น
นี่นะ
80,000 บาท
อืม
ถ้าคนที่มีคุณธรรมต่อกันมันก็น่าจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของความผิดพลาดทั้งระบบเลยทั้งธกส.ผิดพลาดทั้งไฟแนนซ์ผิดพลาดทั้งในส่วนของบังคับคดีเลยคดีเนี้ยนะครับเรื่องนี้นะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของคุณป้านะครับไม่จ่ายหนี้ของตัวเอง
แล้ว
นะครับแล้วเมินเฉยเขาไปยึดเอา โดยที่คุณป้ารู้อยู่แต่ว่าปล่อยผ่านอย่างนั้นไม่ใช่นะครับขั้นตอนกระบวนการในการซื้อทรัพย์เนี่ยไม่รู้เลยในการขายทอดตลาดแกไม่รู้เลยอาจจะเป็นเพราะว่าแก ปกติแล้วการซื้อขายนะครับทรัพย์สินในการทอดตลาดกระบวนการในชั้นบังคับคดีหรือชั้นศาลก็ดีเขาจะปิดหมายนะครับบังคับคดีไว้ที่ทรัพย์ที่ตั้งอยู่
ค่ะ
นาก็ปิดไว้ที่กลางทุ่งนาเลยถ้าเป็นที่บ้านก็ปิดไว้หน้าบ้านแต่ว่าภูมิลำเนาของแกอยู่ที่
อืม
ทำมาหากินอยู่ที่ภาคใต้
อืม
ครับก็อาจจะมีการสื่อสารที่มันคลาดเคลื่อนในส่วนนี้อะไรเงี้ยผมก็เข้าใจว่าแกก็น่าจะไม่มีเจตนานะครับโดยสุจริตที่แก ไม่สามารถเข้ามาแย้งหรือมาโต้แย้งหรือมาซื้อคืนได้ในชั้นของบังคับคดีนะครับ
ในยอด30,000ที่คุณป้าติดไฟแนนซ์อะค่ะอันนี้มีหลักฐานไหมคะแล้วคุณป้าให้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงไม่มีความสามารถในการจ่ายทั้งๆที่คุณป้าจ่ายมาตั้ง70,000แล้วนะ
ครับ มาตั้ง70,000 แกบอกว่าในช่วงไฟแนนซ์อาจจะมีล่าช้าบ้างอะไรแบบนี้ครับแล้ว
ใช่
จากเดิมอย่างที่บอกว่าในชั้นศาลเขามีหมายบังคับมา130,000แต่ว่ามาตกลงกันที่บังคับคดีที่100,000 บาทแกก็ผ่อนมาเรื่อยผ่อนมาเรื่อยแต่พออีก30,000 บาทนะครับอาจ จะผ่อนล่าช้าบ้างอะไรบ้าง แล้วประเด็นก็คือว่านะครับแกก็มีสลิปมาให้ดูบางส่วนนี่แหละตอนนี้ลูกชายกำลังจะไปคัด statement
อืม
ทั้งหมดมาเพื่อยืนยัน
ค่ะ
นะครับว่าแกได้จ่ายมาแล้วเหลือหนี้แค่30,000 บาทเอง แต่เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่ามันจะมีข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นชั้นศาลหรือชั้นบังคับคดีว่าถ้านะครับคุณผิดนัดงวดหนึ่งงวดใดนะครับเกิน กำหนดระยะเวลานะครับสามารถที่จะบังคับคดีได้เลยซึ่งเขาดันมาบังคับคดีในยอดเต็มไง นะครับเมื่อกี้พูดค้างไว้ว่า
อืม
ทำไมถึงยึดที่นาสองแปลงของแก ในส่วนที่นาเนี่ยนะครับ เขาซื้อคนซื้อเขาซื้อในราคา 50,000 บาทแล้วติดจำนอง 300,000 บาทรวมเป็น 350,000 นะครับ 350,000 เนี่ยนะครับก็ 300,000 เอาไปใช้ธกส.อีก 50,000 ก็เอาให้กับไฟแนนซ์ มันยังเหลือนะครับ 130,000 กับ เท่าไหร่ 50,000 ยังเหลืออีก 80,000 ใช่ไหมครับที่ไฟแนนซ์จะต้องเรียกเอาอีกถูกไหมฮะ
อืม
เพราะว่าเขาซื้อ
ค่ะ
350,000สมมติซื้อ 350,000ไอ้ตัว 300,000 ให้
ให้ธนาคารค่ะ
ธกส. ไป ส่วน 50,000 เนี่ยนะครับก็ให้ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์
แต่ไฟแนนซ์ยังเหลืออีก 80,000 เพราะเขา
80,000 เขาเรียก 130,000
ก็เขาประกัน
อ่า
มันก็เลยเป็นเหตุให้ จะต้องมาขายในส่วนของที่สวนอีก
อืม
ถูกไหมฮะมันก็เลยทำให้นะครับทั้งที่สวนที่นาของคุณป้าถูกบังคับคดี
ค่ะ
ทั้งที่มันควรจะจบอยู่แค่ที่นา ถูกไหมฮะที่สวนเนี่ยมันคือ มันซับซ้อนกันไปเสียหมดนะครับมันเกิดความผมไม่ได้บอกว่าทุจริตไม่ได้บอกว่าใครทุจริตแต่ว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดก็แล้วกันผมใช้คำว่าความผิดพลาดของทุกๆส่วนร่วมกัน
คุณป้าไม่ได้
นะครับมันจึงทำให้
ป้าคุณป้าไม่ได้รู้เรื่องการติดตามทวงถามหนี้เลยเหรอคะจนถึงต้องไปถึงขั้นบังคับคดี
คือมันต้องแยกว่าในชั้นศาลเนี่ยคุณป้าเองไม่น่าจะรู้ไม่ได้ไปต่อสู้คดีในชั้นศาลแต่ว่ามาเจรจาตกลงทำบันทึกนะครับเป็นข้อตกลงในชั้นบังคับคดีจากหนี้130,000ไฟแนนซ์เขาเอาแค่100,000แกก็ต้องบอกว่าแกก็ นะครับมีความจริงใจในการผ่อนไปสัก 70,000 เนี่ยหรืออีกแค่30,000เองอะ
อืม ค่ะใช่
ถูกไหมฮะแต่ว่าในช่วงโควิดไอ้30,000มันอาจจะล่าช้าแล้วไฟแนนซ์อาจจะไม่รอมั้งเพราะว่ามีการสืบทรัพย์ทราบว่าแกมีทรัพย์สินอ่ะไฟแนนซ์ก็อาจจะไม่รออาจจะไม่ทวงอีกอะไรแบบนี้เขาก็ใช้วิธีการในการบังคับคดีเลย เพราะมันมีทรัพย์อยู่แล้วให้ยึดเลยเข้าใจไหม
อืมแต่หนูติดใจ
แต่ดันไปยึดเอาในส่วนเต็ม
เออแต่ติดใจอีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของรถที่บอกว่าค้ำประกันผู้ซื้อทรัพย์เสียชีวิต หนี้ภาระหนี้ตกเป็นของคนค้ำไม่ใช่ทายาทเหรอคะ
ความจริงตามกฎหมายเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นลูกหนี้ร่วมกัน หมายความว่าถ้าคนซื้อ ใช้หนี้ไม่ได้ก็ต้องตกเป็นคนค้ำแต่ว่ากฎหมายใหม่ก็คือว่าเขาให้บังคับคดีในส่วนคนซื้อก่อน
อืม
ถ้าไม่มีจริงๆค่อยมาบังคับออกกับคนค้ำ แต่ผมไม่รู้ว่ากระบวนการนี้มันเขาไปดูในส่วนของลูกหนี้หรือเปล่าของคนซื้อหรือเปล่า แต่ทางปฏิบัติเนี่ยนะครับเขาก็สืบทรัพย์ไปถ้าคนซื้อไม่มีทรัพย์สินไม่ได้ทำงานบริษัท ไม่มีประกันสังคมที่เช็คได้ไม่มีเงินเดือน
ค่ะ
ง่ายนี้ที่สุดนะครับง่ายที่สุดไม่ต้องทำอะไร มาบังคับมาไล่ที่นาที่ไร่ของคนเขาเลยง่ายกว่า
อืม
ทางปฏิบัติเขาอาจจะทำอย่าง นะ
อืม โอเคแล้วหลังจากนี้ทนายให้คำแนะนำคุณป้าว่ายังไงไปบ้างคะ
ผมเนี่ยนะครับตามทั้งคนค้ำตามทั้งทุกส่วนภาคส่วนร่วมกับ ในส่วนของบังคับคดี ก็จะประสานนะครับธกส.ให้ธกส.สาขานางรองบุรีรัมย์ ไปยังต้นทางที่ภาคใต้ ส่งเอกสารส่งข้อมูลมาทั้งหมดมาคุยกันบังคับคดีนางรองบุรีรัมย์ก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดที่เป็นต้นเรื่องก็คือที่ภาคใต้ นะครับในส่วนไฟแนนซ์บริษัทบังคับคดีก็จะ ในส่วนคนซื้อผมก็ประสานนะครับว่าจะต้องมาคุยกันในวันที่12เรานัดคุยกันอีกครั้งวันที่12 ทางออกร่วมกัน
ค่ะ อืม
ที่บอกว่าผมอยากฝากไปถึงคนซื้อเนี่ย มันผิดพลาดแน่นอนแกไม่มีเจตนาจะขายแค่50,000แน่นอนนะครับเอาง่ายๆเนี่ยราคามันไร่ละแสนมันราคาเป็นล้านเนี่ยเขาจะขายแค่นั้นได้ยังไง
อืม
ขอให้ขอความเมตตาแทนคุณป้ามาคุยกันคุณป้าให้กำไรคุณ30,000นะครับขอความเมตตาแทนแกขายคืนให้แกเถอะครับคุณได้กำไร30,000ก็น่าจะเพียงพอหรือว่าทำบุญทำทานผมเองมาทำคดีนี้ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวเดินทางมาเอง นะครับช่วยเหลือแกเพราะว่าผมเห็นเจตนาว่าแกไม่มีเจตนาที่จะเพิกเฉยหรือเมินเฉยต่อการชำระหนี้
อ่า
นะครับคือคดีนี้นะครับถ้าคนซื้อนาในราคา50,000 บาท ถ้าคนซื้อสวนในราคาแสน เนี่ยนะครับซื้อนาจะเอาซื้อเขามา50,000นะครับจะขายคืนให้คุณป้า900,000ซื้อสวนแสนหนึ่งจะขายคืนให้คุณป้า400,000ซึ่งนะครับซื้อมาไม่นานถ้านะครับมีความเมตตาต่อกันต่อสัตว์โลก เห็นว่าเคสนี้มันไม่ได้เกิดจากความเพิกเฉยเมินเฉยในการชำระหนี้หรือไม่มาซื้อคืนในการบังคับคดี เข้าใจแบบจิตมนุษย์ร่วมกันว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของหน่วยงานองค์กรของรัฐ ถ้าเข้าใจแบบนี้นะครับยอม ให้แกคืนให้แกในราคา80,000คุณป้าให้กำไร30,000ถ้ายอมขายที่นาที่สวนที่ซื้อไปในราคาแสนบาทให้คืนในราคา120,000คุณป้าให้กำไร20,000ถ้าเห็นแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันจบ แต่ใช่นะครับ ซื้อนาไปในราคา50,000 บาทจะขายคืนราคา900,000ซื้อสวนในราคา100,000จะขายคืนในราคา400,000มันก็ไปไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปผมจะยื่นคำร้องต่อศาลขอให้นะครับการขายทอดตลาดเป็นโมฆะทั้งหมดเลย อ้างเหตุความสุจริตอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับขั้นต้นทั้งหมดครับ
อืม
นี่คือกระบวนการที่อาจจะต่อไปแต่ว่าผมก็หวังว่าอยากให้นะครับคนซื้อทั้งสองคนมีความเมตตา สงสารคุณป้าเพราะคุณป้าเองก็มีจิตที่จะให้กำไร20,000กับ20,000ตามลำดับเนี่ยนะครับ
อืมอืม
อยากเห็นอย่างนั้นนะครับอยากเห็นภาพเป็นเช่นแบบนั้นจะสวยกว่า
ค่ะ โอเคแต่มันมีโอกาสในการยื่นเรื่องของการ ซื้อขายเป็นโมฆะได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับที่คำร้องนะครับผมก็มั่นใจว่าศาลท่านจะโปรดเมตตาเพราะว่าก็เป็นอยู่จากพยานหลักฐานมาเนี่ย ว่ามันมีองค์ประกอบที่
โอเค